เส้นทางเลาะริมแม่น้ำโขงจากบึงกาฬมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครพนม เป็น ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จากวัดภูทอกมุ่งหน้าเข้าสู่จุดแคมปิ้งของผมสำหรับค่ำคืนนี้ ล้อหมุนเคลื่อนออกไปบนถนนสายหลักขนาบข้างด้วยทุ่งนาเขียวขจี มองเห็นสายน้ำที่เต็มตลิ่งของแม่น้ำโขงไหลเอื่อยๆแบ่งเขตแดนระหว่างไทยลาว ผมเดินทางมาถึงนครพนมในช่วงเวลาเกือบสี่โมงเย็น วันวานชิลโขงแคมป์ คือจุดกางเต็นท์ของผมสำหรับค่ำคืนนี้
ชิงชิว ชิวของแคมป์ ไม่มีใครอยู่เลย พี่แกบอกว่าให้เรา จัดการได้เลย โอนเงินค่ากางเต็นท์ร้อยหนึ่งให้แกพร้อมเพย์ <laughs> โหโคตรเท่อะชิวของแคมป์ ยังเฟียว กางเต็นท์เมื่อกี้นี่โห ยังร้อนเลย หน้าแดงเลย ตอนนี้เราอยู่ริมโขงแถวแถวลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปชมความงามที่นั่น บรรยากาศเงียบสงบดีเหลือเกินนครพนม ไปหาอะไรอร่อยกินกัน ยามเย็นริมฝั่งโขงค่อยๆมีชีวิตชีวาขึ้น ถนนคนเดินที่ลานพญาศรีสัตนคราช จึงเปรียบเสมือนเวทีที่รวมศิลปะ วัฒนธรรม และรอยยิ้มของผู้คนไว้ในที่เดียว สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้าพื้นเมือง ตั้งแต่ร้านของกิน เครื่องแต่งกาย ไปจนถึงงานหัตถกรรมที่สะท้อนวิถีชีวิตริมโขง ทุกก้าวที่เดินผ่านคือการได้สัมผัสเสน่ห์ของเมืองเล็กๆที่อบอุ่น องค์พญาศรีสัตนคราชสง่างามเฝ้ามองแม่น้ำโขงอยู่ไม่ไกล เปลวควันธูปลอยขึ้นจากศรัทธาของผู้คน ผสมผสานกับเสียงหัวเราะและพูดคุยของนักท่องเที่ยว ทำให้บรรยากาศดูครึกครื้นในเวลาเดียวกัน แสงไฟประดับประดาละลานตาสว่างไสว มีสายลมเย็นๆพัดโชยมาเบาๆ เคบับกับน้ำมะพร้าวคือมื้อเย็นของผมสำหรับค่ำคืนนี้ อากาศเย็นๆกับสายหมอกในยามเช้า เป็นรางวัลปลอบใจให้ผม หลังจากที่ฝ่าลมพายุมรสุมมาตั้งแต่เมื่อคืน
คือแบบว่าฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ จนตอนเนี้ยหกโมงแล้ว หกโมงเช้าแล้วยังไม่หยุดเลย <laughs> แล้วเที่ยงคืนนี่คือตกอย่างแรงลมอย่างแรงเลย
จริงๆแล้วพี่เจ้าของลานกางเต็นท์ก็เตือนผมเรื่องพายุ และแนะนำให้ผมนอนห้องพัก ซึ่งแกก็คิดราคาไม่แพง แต่ด้วยความดื้อรั้นของตัวผมเอง ก็เลยต้องนอนหลับๆตื่นๆเกือบทั้งคืน ขับมอเตอร์ไซค์ออกมายังไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมง ผมก็จอดอีกครั้งเพื่อหามื้อเช้ากิน พร้อมกับสายฝนที่ตกลงมาโดยไม่มีท่าทีที่จะหยุด ก็เลยต้องขับฝ่าฝนไปเรื่อยๆ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่พระธาตุพนม สิบโมงเช้าผมเดินทางมาถึงธาตุพนม เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ฝนหยุดตก ในวันอาทิตย์ที่นี่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่หลั่งไหลกันมากราบสักการะพระธาตุพนม พระธาตุพนม เป็นโบราณสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวอีสานและชาวลุ่มน้ำโขงมาแต่โบราณ องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม สูงเด่นสง่า ล้อมด้วยกำแพงแก้วและระเบียงคด เชื่อกันว่าพระอรหันต์ห้าองค์ได้ช่วยกันสร้างขึ้นเมื่อราว สองพันห้าร้อย ปีก่อน เพื่อบรรจุพระอัฐิธาตุส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า ทำให้ชาวพุทธทั้งไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ต่างศรัทธาเดินมากราบสักการะ พระธาตุพนมจึงเป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว เป็นดินแดนแห่งศรัทธา ที่ไม่ว่ากี่ร้อยกี่พันปีก็ยังคงเปล่งประกายอยู่กลางลุ่มน้ำโขง ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย ฟ้าครึ้ม ผมออกเดินทางต่อมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดสกลนคร กลิ่นหอมของดินเปียกหลังฝน ความเงียบงามของทุ่งกว้างที่ทอดยาวสุดสายตา ผมได้ซึมซับทุกอย่างอย่างใกล้ชิด เป็นความสุขของการได้บิดมอเตอร์ไซค์ ถนนสายยาวที่พาเราเลาะทุ่งนาป่าเขียว จนพาผมเข้ามาในเขตจังหวัดสกลนคร สถานที่ที่ผมจะไปคือวัดถ้ำผาแด่น ตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาภูพาน ถึงวัดถ้ำผาแด่นผมต้องจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างล่าง แล้วนั่งรถบริการขึ้นไป เส้นทางขึ้นเขาลาดชันประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
ตอนนี้เราอยู่เทือกเขาภูพานแล้ว วัดถ้ำผาแด่นนะครับ ผมแวะมาก่อนไปจุดตั้งแคมป์เราวันนี้
วัดถ้ำผาแด่นตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่าร้อยปี เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆกลางป่าที่พระธุดงค์ใช้ปฏิบัติธรรม ต่อมาได้รับการพัฒนาให้เป็นวัดและขยายจนกลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอันสงบสุข
ครับผมกำลังเดินขึ้นไปจุดสูงสุดของวัดถ้ำผาแด่น เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ด้านบนเจ้าหน้าที่บอกจะเห็นวิวของเทือกเขาภูพานนะครับ แล้วก็หมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างในหุบเขานะครับ ลมพัดเย็นเลย เป็น เป็นช่องช่องหินเล็กๆ ให้เราเดินลอดมานะครับ ขึ้นมาถึงด้านบนสุดแล้วนะครับ ถึงหน้าผาหลอกตา แต่ผมก็ยังไม่รู้ความหมายนะว่าหลอกตายังไง หรือว่ามันไม่ใช่หน้าผาเหรอ หรือว่ามันเป็นหน้าผาไม่ชันมาก โอ้ชันอยู่นะ โอ้นุ่น
ถ้ำผาแด่น มาจากถ้ำและผาหินทรายที่รายล้อมบริเวณวัด คำว่าแด่นหมายถึงไม้ใหญ่ในท้องถิ่น เป็นการสะท้อนถึงธรรมชาติรอบข้างที่อุดมสมบูรณ์ และหนึ่งในเอกลักษณ์อันโดดเด่นของที่นี่คืองานแกะสลักหินทราย บนหน้าผาและก้อนหินขนาดใหญ่ที่กระจายอยู่บริเวณวัด ภาพแกะสลักเหล่านี้ถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติและพระเวสสันดรชาดก ตลอดจนหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาอย่างงดงาม เส้นทางชื้นแฉะแต่เย็นสบายหลังจากที่ผมบิดมอเตอร์ไซค์ออกจากวัดถ้ำผาแด่น ฝนได้โปรยปรายลงมาอีกครั้ง ถนนเส้นเล็กๆที่ไต่เลียบภูพานชุ่มฉ่ำไปด้วยละอองฝน ผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกรายล้อมไปด้วยนาข้าวและผืนป่า ธรรมชาติที่งดงามทำให้ผมอยากจะไปถึงปลายทางช้าลง ผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านกกปลาซิว ภาพตรงหน้าคือหุบเขาเขียวขจีที่รายล้อมหมู่บ้านอยู่ สายฝนหยุดตกลงไปแล้ว ค่ำคืนนี้ผมกางเต็นท์นอนที่กกปลาซิวริเวอร์แคมป์
คืนนี้ผมก็เหมาลานที่นี่เลยนะครับ กกปลาซิวริเวอร์แคมป์อยู่ริมน้ำเลย อากาศอย่างอบอ้าว ส่วนแคมป์เราก็อยู่ตรงนี้กับมอไซค์ อันนี้ผ้าคลุมเต็นท์ อันนี้เต็นท์กาง tarp แล้ว อันนี้เปิดไว้แล้วก็เปิดพัดลมข้างในให้มันเป่า เป่าความชื้นออกมา มันยังเปียกๆอยู่ไง บรรยากาศก็หน้ากลางนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ร้อนอบอ้าวเป็นธรรมดาหน้าฝนเนาะ ถ้าฝนตกลงมาก็จะเย็น แต่ช่วงหน้าหนาวก็เหมาะมาก เมื่อวานพี่แกบอกว่าก็มีมากางเหมือนกัน ยี่สิบกว่าคน แต่วันนี้วันอาทิตย์ไง ก็มีผมคนเดียว ทุกอย่างก็มีอำนวยความสะดวกหมดไฟฟ้าสัญญาณ แล้วก็อินเทอร์เน็ต ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน กลับเลยนะครับพี่ ครับผมสวัสดีครับ ครับผม กกซิว ปลอกแขนก็หายถุงมือก็หาย หมวกก็หาย หายสามอย่าง
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทสกลนคร
เออแป๊บนึงสิริ ขอซื้อถุงมือก่อน ถุงมือเสีย
อะไร
มีถุงมือผ้าขายไหมครับ
ผ้ากับห้อง ที่จะเป็นมือแบบนี้ถ้าเป็นถุงผ้า
อ๋อ ถุงมือมอเตอร์ไซค์ผมเสีย <laughs> หาใส่ไปก่อน อันนี้คู่จักบาทนะครับ
ประมาณยี่สิบบาท
อ๋อ เอาสีสีแดงเลยดีกว่าแรดเลย ครับผม ได้มาแล้วถุงมือแดง
กกวาซิลเป็นอีกหนึ่งในหมู่บ้านที่มีธรรมชาติที่สวยงาม ผมขับมอเตอร์ไซค์ออกมาชมวิวบริเวณรอบนอกของหมู่บ้าน เป็นบรรยากาศที่ผมชื่นชอบมาก นาข้าวและภูเขา เป็นสิ่งที่ทำให้ผมผ่อนคลาย ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะออกเดินทางยิงยาวกลับบ้านแล้ว คงเหลือแต่ภาพความทรงจำใน memory ของกล้อง และภายในจิตใจของผมเอง